บ้างครับในการตัดผมซะส่วนใหญ่เลยนะฮะขอยกมือหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับว่า ฟันแบบนี้มันสามารถขึ้นทรงนะครับผมค่อนข้างง่าย control ง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ ใครขึ้นทรงนะฮะใช้แบบนี้บ้างครับฟันเป็นแบบเนี่ย13 องศาส่วนใหญ่จะเป็นของ Five Star เป็นใช่ Five Star มีใครบ้างครับขึ้นทรงแบบนี้ นี่ โอเคอายุงานกี่ปีนะครับตอนนี้ เพิ่งเริ่มเห็นไหมครับว่า เมื่อกี้คุยกันละคุยกับพี่เขาว่าเขามีปัญหาเรื่องงาน fade เขาใช้แบบนี้ครับฟันแบบนี้ซึ่งที่ผมบอกว่าทำไมถึงแบบมือใหม่แล้วใช้แบบนี้ทำไมมีปัญหาเรื่องการ fade เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟันที่มันมีความบางของส่วนฐานเนี่ยมันจะ fade ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างมือใหม่เนี่ยถ้าผมแนะนำเนี่ย safe safe เลยนะครับเป็นฟันแบบนี้นะ จะ fade ค่อนข้างง่าย control ง่ายแล้วเราใช้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราขึ้นทรงเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนมางาน fade คือใช้แบบนี้มันจะ fade ละเอียดกว่า โอเคเนาะง่ายๆคือให้เลือกประเภทของฟันส่วนด้านล่างก่อนนะฮะดูจากฟันด้านล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ผิดประเภทอะเวลาเอ้าทำไมใช้ของวอลนะแล้วแบบเฮ้ยตัวเนี้ยแพงด้วยนะทำไมถึงแบบ fade ออกมาไม่สวย บางทีเราลืมไปไงว่าเฮ้ยในส่วนเนี้ย ฟันมันเอาไว้สำหรับงาน fade แต่เรายังใช้ไม่คล่องนะฮะมันเลยทำให้งานออกมาเป็นด่างๆเป็นจุดที่มันแบบเป็นรอยเชื่อมเห็นรอยเชื่อมเนาะ
ใช่
ตรงนั้นน่ะสำคัญ อันนี้ต้องอยู่ที่ฝีมือแล้วก็ฝึกบ่อยๆ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้แบบบอกว่า ตัวนี้มันดีกว่าหรือว่าไม่ดีนะครับ ที่ผมจะสื่อคือผมอยากให้เราเข้าใจในตัว product จริงๆ แล้วทีเนี้ยเราจะ control ได้ เราอยากได้งานดำ ช่วงอาจจะเป็น baseline หรือว่าช่วงที่มันเป็นความดำขึ้นไปแล้ว เราอยากได้ความดำเพิ่ม เราอยากได้ความ นุ่มละมุน ไม่ได้สว่างมาก เราอาจจะใช้ตัวเป็นฟัน taper ได้ เพราะว่ามันมีความยาว มีความ หนาในการตัดผม ด้านล่างถ้าเราอยากเชื่อมช่วง skin หรือว่าเชื่อมตัว trimmer เราก็ควรเลือกใช้ตัวฟัน fade เพื่อเชื่อม อันนี้ผมก็จะอธิบายเรื่อง เราอยากให้เข้าใจใน detail ของมันมากกว่า พอเราเข้าใจปุ๊บ เราจะทำงานง่ายและสนุก ถ้าเรารู้ปัญหา อ้าวทำไมมันเชื่อมไม่ได้ อ๋อ เป็นเพราะฟัน ทุกคนนึกภาพออกไหมครับ แต่เหมือนที่ผมบอกว่าหลายๆคนไปโฟกัสเรื่อง pattern ก่อนเลย ดู pattern เอาเขา fade ทีละช่องแบบนี้อย่างนี้ เราไม่ได้โฟกัสเรื่อง เราไม่ได้ดูตัว product ที่เขาทำงาน เราดูวิธีการ แต่พอไปทำเหมือนจริงๆอ่ะ มันทำไม่ได้ มันทำเหมือนเขาไม่ได้ ซึ่งสิ่งสำคัญกว่า เขาเรียกว่าอะไรพอๆกับวิธีการก็คือความรู้เรื่อง product แต่เราพอเรารู้เรื่อง product ตรงนี้เชื่อมไม่ได้ อาจจะเพราะว่าฟันเราไม่ใช่ฟัน face เราก็เปลี่ยนเป็นฟัน face มันก็จะทำงานง่ายขึ้น ตรงนี้ระดับฟันแบบไหน เราก็สามารถหยิบจับมา เชื่อมกันได้ blend กันได้ครับ อันนี้ก็คือเรื่อง detail ของฟันนะครับ